กีฬาสีโรงเรียนอนุบาลทุ่งมนจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ มี ดุริยางค์ของโรงเรียน นาฏศิลป์กาฬสินธุ์มาช่วยนะคะ ดุริยางค์โรงเรียน ของโรงเรียนหมูพีเลื่อนเป็นวันจันทร์ คาถากบเนาะ โอ้เก่งนะวะเป่า เลิศ คุณครูควบคุมการแสดง
เดี๋ยวรอบต่อไปเล่นกีฬาเมโลดี้ไม่ต้องนะเดี๋ยวให้ไอโซโล่
เลิศ แม่ คุณครูมีแบบควบคุมการแสดงเครื่องดนตรีต่างๆโอ้โห
ตรงหน้ามองตรงหน้ามอง
ธง ผ้าไหมแพรวานะคะธงผ้าไหมแพรวา เป็นธงผ้าไหมแพรวาโอ้น้องๆหน้าตาน่ารักที่มาแล้วสีแดงอนุบาลทุ่งมน โอ้โห เลิศโอ้โห นางป้ายนางป้ายโอ้ถึงว่าทุ่งศรีเมืองเขาเลื่อน เพราะมันชนกันกับโรงเรียนนี้ ของครูก็เลยขอให้เลื่อน สวยงามค่ะ แล้ว อุ้ยฉุด ก็ประมาณนี้นะคะคุณครูก็ โอ้โหท้องฟ้าสดใสวันนี้ น้องๆน่ารักเดี๋ยวเดินไปดู กีฬาสีสีแดง มีหลายสีอยู่ที่นี่ป้ามีตั้งหลายสีขบวนตั้งยาวพี่น้อง ขบวนยาวมากเลย สีแดง ขบวนสีแดงน้องๆน่ารัก ดำผู้ชายก็มี เด็กผู้ชายก็มีพี่น้องนะ คุณพ่อคุณแม่ <laughs> คุณพ่อคุณแม่เฝ้าลูกว่าสัน โทษนะคะ สีแดงน่ารักขบวนเชียร์ลีดเดอร์ ก็น่ารัก เชียร์ลีดเดอร์สีแดง นักกีฬา อนุบาลทุ่งมนนะคะ แสดงว่ามีปอด้วยนะนี่ เรามาที่สีฟ้านะคะเพื่อนๆ ที่สีฟ้านางฟ้าสีฟ้า โอ้ยเดี๋ยวขึ้นหนาหักแต่ ขึ้นหนาหักแต่พี่น้องน่ารักมาก เนี่ย หมุนลูกหมุนหมุนหมุน นู่นน่ะ นู่นน่ะ leader leader น่ารัก เอาความสดใสมาฝากเช้านี้นะคะ สีแดงสีฟ้าต่อไปเป็นสีม่วง ยังไม่ใช่โรงเรียนน้องหมูพีนะโรงเรียนน้องหมูพีวันจันทร์จ้า อันนี้เป็น ดุริยางค์ของโรงเรียนที่มาช่วยนะคะ ก็คือโรงเรียนเทศบาล4นะคะ ดุริยางค์เด็กน้อย ดุริยางค์เด็กเป็น เป่าแอคคอร์เดียน ตั้งใจตีมาก สีม่วงนะคะเพื่อน ตาหักบ่ น่ารักมาก เชียร์ลีดเดอร์ เก่งมาก โอ้ยดูกระโปรงน้อง กระโปรงถุงพี่น้อง <laughs> กระโปรงน่ารักแท้
หิวน้ำเหรอ
สีม่วง จบด้วยสีชมพูนะคะ เป็นโรงเรียนเล็กๆเนาะ จบด้วยสีชมพู สวยงาม สีฟ้าสีแดงสีม่วงสีชมพู เอ้ยน่ารักจังเลย คุณผู้ปกครองเด็กๆก็จะเดินตามประมาณนี้ ขบวนนักกีฬาจบแล้วนี่อะไรนี่แฮมพิซซ่าโอ้โหมีไส้กรอกด้วยเท่จังเลยโอ้ยน่ารักจังเลยดูดิ จบแล้วพี่น้องก็ตามนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเอาคลิปน่ารักน่ารักขบวนพาเหรดโรงเรียนอนุบาลทุ่งมนมาฝากจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
2 3 ตามน้องขวัญ 1 2